สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้เวลาที่เพื่อนๆ อยากจะแปลงวิดีโอที่มีอยู่ให้เป็น Live Wallpaper หรือภาพแบ็กกราวด์แบบเคลื่อนไหวได้ เราต้องแปลงผ่านแอป เช่น InToLive แต่แอปนี้ก็มีข้อจำกัดคือ Live Wallpaper ที่ได้นั้นมักจะไม่คมชัดเหมือนต้นฉบับครับ และไม่สามารถสร้าง Live Wallpaper ให้มีความยาวเกิน ห้า วินาทีได้ครับ หลังจากนั้นผมก็ค้นพบวิธีใหม่ที่ทำให้ภาพวิดีโอมีความคมชัดขึ้น แต่ก็เพิ่มขั้นตอนที่ยุ่งยากมากขึ้นครับ นั่นคือเราต้องใช้วิธีอัปโหลดวิดีโอไปยังแอป TikTok แล้วดาวน์โหลดวิดีโอจากแอป TikTok ในรูปแบบของ Live Wallpaper อีกที ก็จะได้ภาพที่คมชัด และมีความยาวเกิน ห้า วินาทีได้ครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆ เพิ่มขึ้นยุ่งยากมากขึ้น ล่าสุดมีข่าวดีครับ หลังจากที่ลองแอปนู้นแอปนี้ ผมก็ไปเจอแอปใหม่ ที่ทำให้เพื่อนๆ สามารถแปลงวิดีโอให้เป็น Live Wallpaper โดยสามารถเลือกความละเอียดที่คมชัดได้ และยังแปลงได้ยาวกว่า ห้า วินาทีได้ง่ายๆ แถมแอปนี้ยังแจกให้ใช้งานฟรี เท่าที่ลองตรวจสอบข้อมูลก็ยังไม่เห็นว่ามีคลิปวิดีโอไหนใน YouTube แนะนำแอปนี้ ใน TikTok ก็ยังไม่มีใครแนะนำแอปนี้ เราไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ เปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ GIF Convert by PicCollage แม้ว่าชื่อแอปจะมีคำว่า GIF แต่จริงๆ แล้วตัวแอปซ่อนคุณสมบัติในการแปลงเป็น Live Wallpaper ที่ผมไปเจอเข้า เมื่อลองทดลองทดสอบใช้งานได้ดี เลยรีบมาแนะนำเพื่อนๆ กันเลยครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี แต่รีบโหลดก็ดี เพราะไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นคิดเงินเมื่อไหร่นะครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆ เปิดแอปขึ้นมา ในการเปิดใช้งานครั้งแรก ตัวแอปจะขออนุญาตเข้าถึงรูปทั้งหมดในเครื่อง ให้เพื่อนๆ อนุญาตให้แอปเข้าถึงด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวแอปสามารถเอาวิดีโอของเรามาแปลง และเซฟผลลัพธ์ได้นั่นเองครับ ในหน้าจอหลักของแอปจะแสดงรายการวิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเรา เพื่อนๆ สามารถเลือกหัวข้อ All เพื่อดูวิดีโอทั้งหมด หรือเลือกดูเฉพาะบางรายการด้วยการแตะหัวข้อวิดีโอหรือ Live Photo หรือ GIF ได้ครับ ในรายการวิดีโอที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ให้แตะบนวิดีโอที่ต้องการแปลง หน้าจอตัดต่อวิดีโอจะแสดงขึ้นมา ในหน้าจอนี้ด้านบนจะเล่นวิดีโอที่เราเลือก พร้อมแสดงระยะความยาวของคลิป ซึ่งเราสามารถแตะปุ่มเพื่อหยุดเล่น หรือเล่นต่อได้ตามต้องการครับ ถัดลงมาเพื่อนๆสามารถตัดต่อความยาวของวิดีโอที่จะแปลงเป็น Live Wallpaper ได้ด้วย ด้วยการแตะที่ขอบด้านซ้ายหรือขวา แล้วลากเพื่อเลือกตำแหน่งที่ต้องการเริ่มต้น และตำแหน่งสุดท้ายได้ครับ โดยดูตัวอย่างได้จากผลลัพธ์ด้านบน และดูความยาววิดีโอผลลัพธ์ที่เราจะตัดได้อีกด้วยครับ ถัดลงมาคือ Speed ให้เราแตะแล้วลากเพื่อปรับความเร็วในการเล่นได้ด้วย โดยสามารถตั้งความเร็วช้าสุดที่ ศูนย์จุดสอง เท่า หรือเร็วสุดที่ สี่ เท่า และหลังจากที่ตั้งค่าแล้วสามารถดูผลลัพธ์และความยาวของคลิปหลังจากที่ปรับความเร็วแล้วได้จากตัวอย่างด้านบนครับ ถ้าเราปรับความเร็วในการเล่น Live Wallpaper ให้ช้าลง ระยะเวลาในการเล่นก็จะนานขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราปรับให้เล่นเร็วขึ้น ระยะเวลาในการเล่นก็จะลดลงครับ โดยในการลากสไลด์เพื่อปรับความเร็วนี้ จะลากได้ตอนที่เพื่อนๆหยุดเล่นตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าวิดีโอด้านบนยังเล่นอยู่ จะไม่สามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์ได้ครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้ว ให้แตะรูปลูกศรชี้ลงสีดำเพื่อไปยังขั้นตอนต่อไป กรอบ Save As จะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเลือก Live Photo จากนั้นเลือกความละเอียดที่ต้องการระหว่าง Low ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี Medium ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี หรือ High ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พี ซึ่งความละเอียดตรงนี้เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับ ว่าวิดีโอที่เราเลือกมาแปลงนั้นมีความละเอียดมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าวิดีโอต้นฉบับไม่ละเอียด เช่นวิดีโอต้นฉบับมีความละเอียดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถึงเราเลือกความละเอียดเป็น Medium หรือ High วิดีโอผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ได้ละเอียดขึ้นนะครับ แต่จุดเด่นของแอป Convert นี้คือ ถ้าวิดีโอของเรามีความละเอียดสูง ผลลัพธ์ที่ได้จากการแปลงความละเอียดจะไม่ลดลง เหมือนการแปลงด้วยแอป InToLive การทำงานของแอป GIF Convert by PicCollage ดีกว่าเยอะเลยครับ เมื่อตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ สามารถเลือกที่จะเซฟหรือแชร์ไปยังแอปอื่นๆได้ตามต้องการครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะทำการเซฟด้วยการแตะปุ่มเซฟแล้วรอให้แอปทำการแปลงให้กับเราครับ โดยระยะเวลาที่ใช้ในการแปลงนี้จะขึ้นอยู่กับความยาววิดีโอและความละเอียดที่เราเลือก ถ้าวิดีโอมีความยาวมากขึ้น หรือเลือกความละเอียดสูงขึ้น ก็จะใช้เวลาในการแปลงนานขึ้นนั่นเองครับ เมื่อแปลงเสร็จ ข้อความจะแสดงขึ้นให้ทราบบนกลางหน้าจอ พร้อมแสดงขนาดไฟล์ผลลัพธ์ให้ทราบด้วยครับ เมื่อการเซฟสำเร็จเรียบร้อย เราก็ได้ Live Wallpaper ที่ต้องการแล้วครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าจอ Home เปิดแอปรูปภาพ เราจะเห็นผลลัพธ์เป็น Live Wallpaper พร้อมให้ใช้ โดยเพื่อนๆสังเกตได้จากที่มุมด้านบนจะมีคำว่า Live แสดงให้ทราบ เมื่อแตะบนหน้าจอค้างไว้ การเคลื่อนไหวจะเริ่มต้นขึ้นเลยครับ ในการใช้เป็นภาพ Live Wallpaper ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปลูกศรด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกคำสั่งใช้เป็นภาพพื้นหลัง ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆตรวจให้แน่ใจด้วยนะครับ ว่าปุ่ม Live Photo เปิดอยู่ไม่ถูกปิด จากนั้นแตะตั้งค่า ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะตั้งค่าหน้าจอล็อก เท่านี้ก็เรียบร้อย เมื่อเราปิดหน้าจอเปิดหน้าจอล็อกขึ้นมาอีกครั้ง แล้วแตะบนหน้าจอค้างไว้ ภาพ Live Wallpaper ก็จะเริ่มเคลื่อนไหวเลยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆที่ต้องการสร้าง Live Wallpaper จากวิดีโอที่มีอยู่ โดยได้ผลลัพธ์ที่คมชัด มีความยาวเกิน ห้า วินาที ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยแอป GIF Convert by PicCollage เพื่อนๆ อย่าลืมรีบไปโหลดกันนะครับ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ ห้ามพลาด ไปโหลดกันด่วนๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ